สบายดีสบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทั้งไทยและต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้เนาะแม่น้องเบลล่า และพ่อน้องเบลล่า
สบายดี
และพ่อพัดใสี
สบายด สุกูสุขคน
สิ มากินกุ้งยีกับหอยเนาะเลี้ยงส่งอ้ายอ้ายสิกลับบ้านแล้ว อ้ายสิกลับบ้านเนาะกลับไปเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญนำแม่เฒ่าเนาะเพราะว่าพ่อหันเพิ่นเจ็บบ่นอนแอดๆน่ะนะและเพิ่นไปบะไปบนนั่นแหละเนาะไปตามประสาบ้าน บ้านนาหั้นแหละเนาะว่าเออ
นอก
พ่อแม่อยากได้กองบุญนำหยังหั้นนะ เฮาก็จะเมื่อเนาะจะให้พ่อพระไสกับแม่พระไสเมื่อก่อนและหลังจากนั้นเนาะใกล้สิฮอดมื้อแล้วเฮาจะนำไปกับพ่อน้องเบลเนาะ เพราะว่าเพิ่นขาดเวียงหลายมื้อบ่ได้พ่อน้องเบลหั้นน่ะ เฮาก็เลยว่าได้ไปจ่อๆมื้อบุญพุ่นแหละเฮาจะได้ไป มา เอฟ ซี ทุกคนมากินนำกันเลยเด้อ เฮาสิลงมือก่อนเลยเนาะ
มือได้ละ
เอากินเบิ่งสิลองกินหอยเบิ่ง
ได้
<laughs> กินหอยกับ
พันหอยเนาะ
หย่อนกระถิน
อ้ายก็บ่เคยกินจักเทื่อ หากับเขาในเมืองมาได้ประมาณห้าหกเดือน
เออ
แต่ก่อนก็บ่ได้เคยมาอยู่ดอกเวียงจันทน์นี่ อยู่แล้วอยู่บ้านนอก แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทย
เออ
แล้วก็กลับมา
เชียบลำ
เที่ยวไปเที่ยวมาว่าซั่น
มามากินก่อนทุกคน
มานะอ่ะกินก่อนเด้อ
วันนี้เฮา สิมาเผาเรือก้อยต่อเนาะเรื่องเรื่องผู้สาว <laughs> สิฝากถามมาเนาะว่าอาก้อยมีผู้สาวจักคนเนาะ มื้อนี้เอื้อยอาก้อยสิตอบให้เด้อ
<laughs>
เรื่องผู้สาวอาก้อยนี่ นับบ่ได้ <laughs> นับบ่ได้เลยเพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นคบไผแน่ ฮู้แต่ว่า ปัจจุบันนี้เพิ่นคบกับมาริตานี่ คบแบบชัดเจนเนาะเปิดเผยทุกอย่างก็เลยเอาฮู้ดี คบกับคนอื่นแล้วบ่ชัดเจนปานใดเนาะ คบกับมาริตานี่ แบบ ครอบครัวทั้งสองคนก็ รู้จักนำสินะ ชัดเจนดีกับมาริตาเนี่ย และเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นกำลังข้าง ข้างรักเนาะเขาเอิ้นว่าข้างรัก ฮักอาริตาแฮงเดียวนี่นะ ช่วงนี้นะ
น้องชายเฮา
ทุกมื้อนี้เพิ่นต้อง ไปดงเห็นเนาะคันบ่ได้ไปดงเห็นนี่แม่น เพิ่นอยู่บ่ได้ เพิ่นคิดฮอดแฮงคิดฮอดอาริตานี่นะ อันนี้เว้าพื้นอาก้อยเนาะ แต่เรื่องที่ผ่านมาเฮาก็บ่ฮู้ปานใดเพราะว่าบ่ได้คบชัดเจนแบบนี้แต่ก่อนน่ะนะ ก็มีหลายเรื่องอยู่แต่ก็เครียดแล้วก็เครียดให้เนาะว่าให้เพิ่นหลายโพด <laughs>
น้อยทุกคน
แม่เบลล่าสิขอกินก่อนนี้ก่อน
แต่ว่าท่านพอภาษา
เพราะว่า
พอภาษาคิดไว้พวก
อยากกินข้าวหิวข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเฮ็ดบุญครั้งนี้เนาะเราก็สิไปหาอาริตากับอาก้อยไปเล่นนำอาริตาเพราะว่าบ่เคยไปบ้านเพิ่นจักเทื่อ
อ่า
เนาะ
อ่า
ก็สิไปไปเยี่ยมไปยามเพิ่น
โอ้โหว่าอาก้อยกับอาริตาสิตอนหับดีสำได้เนาะ ผักไปถึงกันอาก้อยกับอาริตากันเด้อ หยอกหยอก อายหยอก
มากินหอยคำที่สามเด้อทุกคน คันบ่มีหย่อนกระถินนี่ก็บ่แซ่บเด้อนี่แซ่บนำหย่อนกระถินนี่นะหย่อนกระถินน้อย
อืม
พ่อภาษากับแม่ภาษาดีใจแฮงทุกคนสิได้เมื่อบ้าน สิได้เมื่อ เฮ็ดบุญนำพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เนาะ เพิ่นก็เลยว่าดีใจหลาย
กินกินให้ เอฟ ซี เบิ่งดู
อันนี้แม่น คำที่สามเด้อทุกคน อนุญาตบาดคำ <laughs> พอภาษาเพิ่นแพ้กุ้งว่าซั่นเด้อ แต่ว่ามื้อนี้อดบ่ไหวเพิ่นว่า แต่ละเทื่อเพิ่นก็บ่ได้กินนำ มื้อนี้เพิ่นอดบ่ไหว
มังกรแผ่
แพ้ก็บ่สนเพิ่น <laughs>
มีตัวแก่เนาะแผ่
คันมันขึ้นมาเนาะแพ้แล้วก็ไปซื้อยามากินเอา
บอให้นี่กิน ยาดีนะให้นี่กินเด้อ บอก เอฟ ซี ทุกคน
เป็นจั่งใดพ่อภาษา มาอยู่เวียงห้าเดือนเนาะรู้สึกแนวใดแหละ
เฮา เฮามาอยู่เวียงเนาะ อันดับแรกเฮาก็เฮ็ดสามล้อขายหน้า
ช่วงนี้อาหารการกินของเราก็ ค่าครองชีพอยากสูงทุกคนเพราะว่าเงินมันเฟ้อเงินลาวมันอ่อนค่าเนาะเพราะว่า เครื่องทุกอย่างมีแต่นำเข้าเนาะ
ตัวอย่างกุ้งกุ้งจักโลจะซื้อมา
นำเข้าจากต่างประเทศ กุ้งนี่ซื้อโลหนึ่งเนาะ
โลเท่าไหร่เนาะ
โลหนึ่งเก้าสิบห้าพัน
ป๊อดโต
แพงหลายเพราะว่าเงินมันอ่อนค่า
หอยข้างเด้
จักบาท
เก้าสิบห้าพันอะไรเป็นเงินบาทเท่าไหร่
ก็ประมาณ โลหนึ่งก็สองร้อยนี่แหละ
สามร้อย สองร้อยกว่า
สองร้อยปลายนี่แหละสองร้อยหน่อยหนึ่งเพราะว่า เงินบาทมันแพงเด้
สองร้อยสิบบาทปะเนาะ
เงิน
ประมาณนี้แหละ
เงินนั้นเงินลาวแหละมันมันอ่อนค่าเนาะ แล้วบัดนี้เราเลย เราเลยใช้แต่เงินกีบเนาะช่วงนี้มันก็ฝืดเคืองแหน่
ไม่ค่ะเพิ่นจะหับกันที่เงินบาท
อ่า แต่ว่าเรตมันสูงเวลาเราไปแลก เราบ่ได้เฮ็ด ธุรกิจหยังเนาะแล้วเราสิไปแลกมันเราก็ต้องได้เสียเงินกีบหลาย เงินมันอ่อนค่าแรงนะทุกคนอยู่ลาวนะ คือราคามันหยังก็ขึ้นทุกอย่าง คือหอยนางรมนี่เป็นถุงเนาะเพิ่นแกะเรียบร้อยแล้วสำเร็จรูป เป็นถุงถุงหนึ่งเจ็ดสิบห้า ถุงหนึ่งเจ็ดสิบห้าพัน หอยคางนะโลซาวพันเนาะ
อันนี้ภาษา สิบพัน
อามาเนาะ
ทุกอย่างแม่น แพงหมดส่วนหลายมีแต่นำเข้า
เอา หอยข้างเนี่ยจะซื้อมาเท่าไหร่
โลซาวพัน
โลสามพันเนาะพี่น้องเป็นเงินบาทเด้
ก็ประมาณโลหนึ่งก็ ซาวพันก็
ห้าสิบ ห้าสิบบาท
ห้าสิบ
สี่สิบ
บ่กายติ
ได้จังไดห้าสิบนี่แหละปะ
ประมาณห้าหกสิบบาทนี่แหละ
บ่ บ่ห้าสิบ เออประมาณนี้แหละ
ห้าหกสิบบาทนี่แหละเป็นเงินไทยนะ
ถือว่าแพงเนาะ
แม่นแพงแพงแพงทุกอย่าง คำที่สี่
หอยนางรมเด้ หอยนางรมเด้ โลเท่าไหร่
หอยนางรมนี่เจ็ดสิบห้า
ว้าว
บนแมโล เป็นถุง
ลงเลย
เป็นถุงโล
ไม่ขากะเอาเลยเนาะ
ถุงหนึ่งเจ็ดสิบห้า เพิ่นเฮ็ดสำเร็จรูปมาแต่ไทยเลยนะ
ว้าว
จะเอาไปซื้อเอา ทุกอย่างเป็นนำเข้าจากประเทศไทยหมดเลยเด้อ
ของเราครับผมมี
มีผัก ของเรามีผัก
ผักออร์แกนิกอย่างดีเนาะพี่น้อง
ผักออร์แกนิก ผักปลอดสารพิษ
เป็นประเภทอันอาหารทะเลนี่ มีแต่ ของต่างประเทศมันเนาะลาวเฮาบ่มีทะเล ว่ากันนะ แม่นบ่
แม่นแล้ว
มีอยู่ประเภทกุ้งกับกุ้งตัวน้อยเลี้ยง
บ่ได้เลี้ยงกุ้งธรรมชาติ
นี่กุ้งเลี้ยงก็มีในลาว
กุ้งกุ้งกุ้งเต้นเด้ กุ้งเต้นเขากินน่ะเด้เขาเรียกว่ากุ้งโคโยตี้ ส่วนหลายเขาขายอยู่แคมป์คลองอ่ะนะ ทุกคนมื้อนี้เฮาหั่นน่ะ สิโทรหาอาก้อยเด้ บ่ว่าเพิ่นสิรับเฮาบ่ เฮาสิ โทรหาเพิ่นกินอ่างเพิ่น <laughs> เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นนั่นซะสิโทรหาเพิ่นเลยเด้อ ฮัลโหล
สบายดีนะ
สบายดี สบายดีอาก้อย โทรมากินอาหารก้อยเนาะเพราะว่าหลังจากอาก้อยเมื่อแล้วก็กินแต่อาหารทะเลสินะ เห็นป่ะ มาเด้อมากินน้ำเบื่อเด้อเอกำลังเมาตัวอยู่ ฮะ เรื่องแฟนบัดนี้นะเพราะว่าเอฟซี
เสียงขึ้นแน่ เสียงขึ้นแน่
เอฟ ซี อ่านคอมเมนต์มาว่า คอมเมนต์มาถามว่า พี่อาก้อย อยากอยากรู้ว่าอาก้อยมีแฟนกี่คนเอกก็เลยว่าเมาให้ เอฟ ซี ฟังเนาะ เอกก็บอกไปว่าอาก้อยนะมีแฟนหลาย แต่ว่า นับบ่ได้นับบ่ได้เลย เพราะว่าเอื้อยก็บ่ฮู้เด้ เพราะว่าเอื้อยก็บ่ฮู้ปานใดฮู้แต่อาริตานี่แหละชัดเจนดีเด้ ก็เลยว่าฮู้จัก ทุกคนมาฮอนนี้เฮาก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพอมันดึกแล้วแล้วเฮาก็กินแล้วแต่โดนแล้วแหละเนาะ เฮาจะมาขอ ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ว่าเบิ่งเฮาจนจบและก็ติดตามเฮาเนาะ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้แม่น้องเบลล่าหน่อยเด้อ เพื่อแม่เบลล่าจะ มีกำลังใจในการถ่ายคลิปในครั้งต่อไปเพื่อให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะ บ๊ายบาย